โอ๊ยตัดตัดตัด โอ๊ยตัดตัดตัด
ไม่ได้ ได้
ถามพ่อที่ทำไมพ่อไม่มาเล่นด้วย ไหนไหน ปากจูปากจู ปากจู ไหนร้องไห้ทำไง ไหนโกรธโกรธโกรธ โกรธ โกรธทำแบบนี้ โกรธ ไหนโกรธทำไง ไหนโกรธโกรธ ร้องเพลงสิ Baby Shark
เบื่อยัง เบื่อปะ หืม ไปที่น่ะไปยกมานี่ไป ไปยกถุงน้ำมานี่ไป ฮะ
นี่ไงชิงช้า
ก็จิงช้าเล่นไนล่าแกว่งอยู่นี่ไง
ดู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 